พักเที่ยงไปกินจี่ปลาพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องไปกินจี่ปลาครับ
ปลาพี่น้อง
สิไปไสนี่ สิพากันไปไสหลายๆ นี่
ไปจี่ปลาว่าซั่น
ไปจี่ปลา
ไม่ ไปแบบสายพันธุ์ เกลือยานางแดง
นี่แดง
นี่ล่ะบักยานางแดงของแท้
โอ้ย ใส่แบบนี้
ทั้งคู่
เอ้า โอเค สอลังกันแล้วพี่น้อง จวดเด้อพี่น้อง เสร็จงานแล้วก็หากินปลากินปู ตามประสาช่าง หลังจากเสร็จภาระการทำงาน ลงหนองพี่น้อง มื้อนี้กินปลา กินปลาค่อใหญ่ จวดจวดเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย เย็นมาเลยนะ มื้อนี้ น้ำก็ไม่น้ำเลย โอ้ คือออกว่ะ
โอ้ย นี่มาออกไวแท้ โอ้ย ออกละ เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว เอาแล้ว เอา ได้บ่ ได้บ่ โอ้ จังได๋เกือบบ่ไหว ก็บ่ทันถอด ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้ว ปลาช่อน ปลาช่อน
เอ้ย สามคน
เอ้า เอ้า โอ้ ตัวใหญ่ขนาดพี่น้อง จี่ลงบาดนี้ ช่างทอง ช่างทอง ช่างเสียง จี่ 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 เอาไปจี่ เอาไปจี่ จี่คักๆ เลย สมเห็นงานเมื่อย เอา รอขึ้นเขียง โอ้ พี่น้อง กินจี่ปลานำกันเด้อครับมื้อนี้ พักเที่ยง กินจี่ปลา
หมูป่า อย่างเดียวก็จัดหมาเลยเนี่ย โอ้ มันสุกแล้ว
สุกบ่
ใช่ไหม
สุกแล้วแม่นบ่
มันสุกแล้ว เอาอุ่นมาข้างนอก
ถาไปล้างถาหมูมันก่อน ไปล้างมาล่ะ ฮ้อน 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 ฮ้อน
กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ปลาค่อใหญ่ เอาแม่
พอลูกมัน เอา
เดี๋ยวไปใส่ ไม่จุ ไม่จุ
ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงวันนี้
ไม่จุเลย
ข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ปลาซ่อนใหญ่
โอ้ย เสียด
โอ้
หวานมันค่าข้อ
ฮ่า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  คือยุบเป็นระยะ
ที่ใหญ่ไปไปกว่า
เอามาอย่างใบบน เซ็ตตัวหน่อยซ่อง
ตัวหน่อยเบิดล่ะ หาหาตัวหน่อย
อยากตัวหน่อย
เป็นตัวใหญ่มัน
ตัวใหญ่แล้วมักใบดอกใบบ่า
ออกเบิดเด้อพี่น้อง ยังเหลือคนเดียว
ไหว
กินคัก
มารุ่น
กินเป็นกิน
มารุ่นหมู่ นี่ อันนี้คือกินได้ได้พี่น้อง โอ้ย บ่เห็นดอก จ้ำแจ่วเฮากินดอก
โอ้ เขาทาง
ไป พักยังเขาทำไม่ได้
กินอยู่ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง เลิกงานมาตอนเที่ยง หาปลากิน
ตัวนี้สิสุก
ตัวน้อยจะขม
ไปบักต้นมาดู
ทางนั่งมักขนาดปลาค่อใหญ่
เรื่องข้าวหลายเนี่ยโน่นเห็นอยู่บ้าน โอ้ย มันสิตาย มันไปกินมาปลาเฉยถือ
<laughs>
พักเที่ยง พักเที่ยงพี่น้อง พักเที่ยง
ยังบ่ทันแล้วได้งาน
บ่ทันแล้วงานเลย ไปต่ออยู่
แจ่ว แจ่วพี่น้อง แจ่ว
ดอกไม้ที่กินได้
โอ้ย
เอาหมอนี่เสียหายเลย
อ่ะ เพิ่นนี่เป็นผู้เก็บ เก็บพี่น้องเก็บ
มันให้กินไก่ด้วย สีแดง ไอ้ตึง ไอ้ตึงเนาะ เบาเท่านะ แกงกัน